สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอามื้อนี้กะเป็นยังไงพี่น้องวันศุกร์ที่ผ่านมา ลาวปู่ขุขันธ์เนาะ แตกอีกแล้วครับทั้งบนทั้งล่าง อ่าแตก สามงวดติดทั้งบนทั้งล่างพี่น้อง ถือว่าสี่ตัวก็ว่าได้ครับผมเนาะบนล่างและเลขวิ่งก็เข้าเนาะอ่าวันพุธวิ่งสี่พี่น้อง อ่าเข้าเจ็ดสี่ เนาะ เก้าสี่ครับผมเข้าสี่ตัวพร้อม เนาะแล้วก็วันศุกร์ที่ผ่านมาล่าสุดงวดล่าสุดไฟล่าสุดครับ เนาะให้วิ่งตัวเดียวสามพี่น้อง อ่าเข้าทั้งหนึ่งสามเข้าทั้งเก้าสามครับ เลขจับคู่ก็เข้าครับผม อ่าสำหรับลาวปู่ขุขันธ์ครับผมวันศุกร์ที่ผ่านมาเอาวันจันทร์จะเป็นยังไงพี่น้องให้พี่น้องกดติดตามไว้ครับผมเนาะแล้วก็รอติดตามรับชมรับฟัง ว่าวันจันทร์จะมีแนวทางอีกอย่างฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องครับว่างไหมครับ
อ่าตอนนี้ปูไอ้กำลังคิดสูตรอยู่เนาะคุณโยม
โอ้
กำลังคิดอยู่เลยตอนนี้ไม่ได้สรุปเลย
เอา กราบนมัสการครับ
อ่าอ่าอ่าสาธุเจริญพร
อาจะ เป็นเรื่องอะไรปัวที่แตกคักแตกแน่แท้
โอ้ยธรรมดามันเป็นบุญของคุณโยมเขา
ฮะ
เออ บุญของโยมนั่นละ
โอ้แสดงว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาแตกทุกวันเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า เอ็นคือแตกตั้งแต่วันจันทร์วันพุธวันศุกร์เด้อคุณโยม
อ่าแตกจันทร์พุธศุกร์แล้วก็แตกทั้งบนทั้งล่างด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
แมนก็คืออาตมาให้เมื่อวานนี่อาตมาให้เน้นสามสามก็ไปบนไปล่างเด้อคุณโยม
อ่าให้สามให้วิ่งสามพวงเน้นไปที่สามแล้วก็เลขออกหนึ่งสามเก้าสาม
แมน
จับคู่มาหนึ่งสามสามหนึ่ง
แมน
อ่าหกสามแต่ว่าออกตัวกลับเนาะอาจารย์เนาะ
อ่าออกตัวกลับออก
อ่า ออกตัวกลับแต่ว่าวิ่งสามเข้าเต็มเต็ม
อ่า แมน แมนหกสามคันผู้ที่เขาฉลาดก็มี
อ่า
เอฟ ซี บางคนเด้อเขากลับหัวเป็นเจ้าสาม
อ่าเก้าสามก็มันก็ตรงๆอยู่แล้วนะครับเนาะ
แมนเพราะว่าหกสามเขาเจ้าก็ฉลาดจักหน่อยนึง
อ่า อ่า
กลับหัวไปปุ๊บเก้าสามผู้ลางคนเขาก็ได้เด้อคุณโยมเด้อ
อ่า อ่าได้ได้อยู่แล้วครับผมจักสิซื้อจังไหนจังสิผิดเนาะ
แมน
อืม อ่า
ก็ ก็คือตามนั่นแหละแต่ว่าก็ ขอให้บอกที่ทุกคนเด้อก็คือว่า ที่จำนี่ค่ะมาขอแนวทางนี่ก็ให้ระมัดระวังในการเรียนเพราะว่า มันมันสามงวดแล้วอาตมาก็อยาก
เออ
เอาเนาะ
เมื่อเมื่อ
ให้ให้ให้เป็นแนวทางเนาะ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาอาจารย์ก็บอกงี้แหละก็ย้ำว่าเบาเบาเบาได้เบาเพราะว่ามันเข้ามาตลอด
เขาเข้ามาตลอด
อ่า
เรากลัวแนวทางมันจะ
อืม
มันจะไม่เดินนะสูตรมันจะไม่เดิน้
โอ
กลายเป็นแบบว่าไปทำให้คุณญาติคุณโยมเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์เลย
อ่าให้
อืม
ให้พิจารณาดีๆซะก่อน
พิจารณาดีๆก่อนก่อนลงทุนเพราะว่ามันมีความเสี่ยงการลงทุนไปนะ
ครับ
แล้วก็ มาก็ขอฝากก็คือบางคนเด้อก็คือว่าบ่แม่นว่าอาตมาดู เอาหวยแบบแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอฝากชีวิตมานี่บ่ได้เด้คุณโยม
อ่าบ่บ่แม่นปานตาเห็นแม่นบ่อาจารย์
เออมันบ่แม่นว่าอาตมานั่งตุ๊บโอ้ยมาตัวนั้นตัวนี้เด้ออาตมาเองคนนวลเด้อคุณโยม
บ่แม่นว่านั่งแล้วเห็นลอยมาเลยบ่แม่นแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
เออเออ
บ่แม่นจังซั่นได้อาตมา เข้าใจญาติโยมนะทุกคนก็มีความทุกข์เนาะ
<laughs> อ่า
ก็ขอพึ่งใบบุญแม่ผู้นี้ก็ขอพึ่งใบบุญแม่อาตมาก็บอกว่า โอ้มาขอใบบุญอาตมาบ่ได้เนาะอาตมาบ่ฮู้อีหลีไอ้ที่ให้ไปนี่ก็ให้ไปมั่วๆได้คุณโยม
อ่า
แต่เขามุนมาคือของเฮาก็ถือว่าโชคดีไปนะ
อ่าก็เขาบังเอิญหมุนมาตรงกับที่เราให้
แม่นคุณโยม หมุนมาเจอของเฮาก็ ก็เป็นบุญของ โยมไปก็คือแบบว่าโยมบางคนก็บอกโอ้อาจารย์เอ้ยบ่ได้นำหมู่ได้บ่ได้กลับโต
อ่า
ทั้งทั้งทั้งที่ อาตมานี่เคยย้ำประจำว่า เลขเนี่ย อันศรัทธาอาตมาอีหลีก็ให้คือให้เบิดบ่แม่นว่าสิไปตัดเอาตัวนั้นเอาตัดเอาตัวนี้พอเลขออกมาแล้วก็มาบ่นให้อาตมาฟังว่าโอ้ยบ่ได้เลยอาจารย์
อ่า อ่า
ให้อาจารย์ซอยจังได๋ล่ะบาด
<laughs> เนาะก็บอกว่าให้ไปได้ทั้งบนทั้งล่างไปกลับด้วย
ไปกลับด้วยก็เว้าย้ำขนาดนี้ขนาด
อ่า อ่า
ออกไปพื้นนี่ก็ยังมีผู้ที่มาบอกว่าบ่ได้
อ่า
สามงวดแล้วก็ยังบ่ได้จะสิได้งวดใดล่ะบาด
เออ ห้าสี่เก้าก็ยังบ่ได้วะติ
แม่นคุณโยม
เอามันออกสี่เก้าเลยไปซื้อจังไดซะดิพี่น้อง
เออเออ
อ่า
เออจะให้ไปก็อาตมาให้ไปบางตัวมันก็เข้าตรงๆอย่างอ่าสี่เก้าเนี่ยก็ตัดแค่เก้ามันก็ได้แล้ว
ครับ อ่า
แม่นบ่ล่ะคุณโยม
มันก็ได้แล้วเนาะ
แม่น
เอาสำหรับใครที่ติดตามพี่น้องเนาะก็โทรมาหาผมเพื่อนกันละโอ้ยติดตามอยู่แต่ว่า
อ่า
จะจักจะจักไดบ่ได้ซื้อหรือจักได
อ่า
อ่าจักไปตามน้ำไผว่าซั่น
นั่น แม่น แต่บางคนก็เข้ามาแล้วก็ อันนั้นแต่ว่า เขามาถามหาตัวเลขนำปู่อีกก็ยังบ่ถูกอีก
อ่า
ทั้งที่ปู่บอกว่าให้ย้ำนักย้ำหนาเด้อว่า ซื้อกันเอาไว้ซื้อกันเอาไว้อย่าไปตัดตัวไหนออก แล้วก็กลับตัวไว้นำ
ครับผม
อันยังพลาดอีก
เออ
ปูจักสิวางใดเนี่ย นี่อาตมาขอเว้าไปเลยเด้อคันว่า
เออ
ถ้าศรัทธาใครศรัทธาอีหลีบ่แม่นศรัทธาหลอกๆไป
อ่าอ่าอ่า
มันคือบ่ไปหา เรื่องของเรื่องเนี่ยบ่แม่นผลประโยชน์อยู่นำผู้ใดอยู่นำเจ้าของใดเด้อ
แมนครับ
เออเพราะว่าเจ้าของเป็นผู้ลงทุนเนี่ย
แมนครับ
ข้าว่ามานี่บอกว่าให้ลง คือคิดว่าถ้าให้แนวทางยามใดอาตมาก็หวังว่าสิมีโชคเนาะพอมันแตกขึ้นมานี่
อ่า
ไอ้ได้ข่าวว่าโยมบ่ถูกเนี่ยอาตมาก็แวบปาก
เนาะ
อีกแล้ว
ใจหายเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นก็อยากให้
เพราะว่าเรา เราให้ได้ให้เราเราให้ตัวที่มันออกอยู่เนาะ
แม่นก็คือเลขของเขานะคุณโยมมันน่าเสียดาย
อืม อืม
ถ้าเลขบอกเขาก็บ่ได้ว่าได้เลขมันเขา
ครับ อ่า
เลขเขาทีนี้มันจะเสียโอกาสกับญาติโยมนะ อ่าอาตมาอาตมาก็
อ่า
เรียกว่าเป็นเพียงแนวทางแต่บางครั้งก็ อ่าบางทีมันก็อาจจะมีแม่นบ้างเนาะมัน
ครับ
เอ่อมีแม่นก็ เอ่อถ้ามันแตกอีกแบบ อันซุกตรงตีเรียนบอกละมันก็ได้ไปอืม
อ่า
ป่านนี้มันสิได้ขาหมูแล้วเด้อ ขาชูรสน้ำปลาขามาม่าปลากระป๋องก็ได้ดอกขาหมูแล้วป่านนี้เนาะ
<laughs> เออ โอ้ค่าปลาทูก็ได้แล้ว
ถ้ามันสามมื้อแล้วมันสามมื้อแล้วก็โคตรเป็นตาที่ได้แล้ว
อ่าชูรสก็ต้องได้แล้วล่ะเนาะ
แมนแมนชูรส
น้ำปลาก็ได้
ได้แล้ว
เออ
สามมื้อแล้ว
โอ้บัดนี้
มันยังบ่ได้
อาทิตย์หน้าในค่าหมูบ่อาจารย์
เออก็คิดว่าจังซั่นล่ะแต่ว่าสิแม่นหรือบ่แม่นบ่อาตมาคุยเล่นๆเด้ออย่าไปหาเสื้อ
เออ <laughs>
หาเด้อโยม
เอาค่าหมูหันบ่
เออ
เออ
นั่นล่ะมาก็เว้าเล่นๆไปจังซั่นล่ะมันก็บ่เว้าเล่นไป เดี๋ยว เอฟซี
<laughs>
ว่าโอ้ยคิดคุยหลายอืม ทีนี้อาตมาก็ฝากเด้อคุณญาติคุณ
ครับ
อาตมานี่เป็นพระธุดงค์นี่ ก็ต้องตามหาตามวัดดอกเพราะว่ามันก็ได้อยู่กับม่องนะ
อ่ะ โอ้อ้าวแสดงว่ามีคนถามหาเนาะ
แล้วก็ ก็น้อมรับอยู่เพราะว่าเอ่อมีไอ้ เอฟ ซี บางคนก็อยากมา
ครับ
เฮ็ดบุญกับอาตมา
อ่าครับว่าสละ
วัดไหนไปถามนะเพราะว่าไปอ่านคอมเมนต์อยู่
ครับ
เอ่อขอบอกตรงนี้เลยว่าอาตมานี่เป็นพระธุดงค์อาตมาบ่ได้ จำวัดใดวัดหนึ่งไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นการ
อ่ะ ไปเรื่อย
แสวงหาโมกขธรรมนะไปตามดู
ๆครับ
แต่อาตมาก็รู้ว่ามันผิดเพราะว่า
อ่ะ
ให้เลขให้เบอร์นะแต่ว่าก็จักที่วางได้เนาะ
อืม อ่ะ
ว่า เอ่อผู้ลางคนก็มักผู้ลางคนก็บ่มักนะ
ครับผมนานาจิตตังอาจารย์
เดี๋ยว เออคนว่าอู้เป็นพระอีหยังเป็นให้หวยให้เบอร์จังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เอออันผู้ลางคนก็เออหลวงปู่มาโปรดใครแน่เออพอที่ได้ค่าประตูค่าแฟบค่าสบู่ยาสีฟันเนี่ยก็ว่ากันไป
ครับผม
เออก็เลยอาตมาก็เลยให้แนวทางไป
อืม
ทางทุกแนวทางนี่ก็ให้ใช้สติเป็นตัวกำหนด แต่บ่ฮู้ว่ามันสิเข้าอีกหรือไม่นี่อาตมาบ่รับประกันให้เด้อ
อืม นะครับผม
เอ่อเอ่อจังมื้อนี้ก็คุณโยมก็มาหาแนวทางกับอาตมาก็อาตมาก็สิปล่อย
อ่ะ
เออสิปล่อยมื้อนี้เลยคือแบบว่าให้กับญาติโยมที่บ่ต้องไปรอนานอาตมาก็บ่ลีลาหลายดอก
ก็คือจะจะให้วันนี้เลยใช่ไหมอาจารย์
โยม แม่นวันนี้เลย
ก็คือลาววันจันทร์เนาะ
แม่นลาววันจันทร์นี่ล่ะ
อ่าบางคนก็ถามรัฐบาลไทยมาอยู่ครับ
เอ่อรัฐบาลไทยนี่รออีกจักสองมื้อเด้ออาตมา
เอ่อรอก่อนเนาะ
เออรอก่อน
ให้อาจารย์เพิ่น
เอา เอาเอาแล้ววันวันที่สิบสามนี่ก่อน
อ่าเอาเอาลาวพัฒนาไปสักก่อนวันจันทร์ที่สิบสามเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดอีกเด็ดขาดพี่น้อง
แม่น
อ่า
คือแล้ววันที่เอ่อวันจันทร์ที่สิบสามเดือนหนึ่งเอ่อหกแปดนี่ก็อาตมาก็มีแนวทางถึงแนวทางของอาตมานี่ก็ถ้าผู้ใดที่ออกกำลังกายหรือว่าสิเอ่อสิแล่นเอาพูดง่ายๆว่าสิแล่น
อ่าจะเรียนจะวิ่งเนาะจะวิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้ก็ แม่น แม่นแม่น
อืม
อาตมาก็เห็นแล้วว่าเลขสามมันอยู่หนึ่งตัวเด้อคุณโยม
ฮะ
วันจันทร์นี่ติดสามอยู่อีกหนึ่งตัวเลขมันจะติดสามสามจะอยู่อีกหนึ่งตัว
วิ่งสามบ่อาจารย์
แม่น
โอ้สามยังอยู่
เอ่อสามยังอยู่แล้วก็คือว่าถ้ากันกันให้บอกให้มันผ่านเลยก็ให้ให้ร้องตัวร้องไปอีกหนึ่งตัวเนาะ
ครับ
เอ่อกันกันพลาดกันยังก็ให้ร้องไปอีกหนึ่งตัวก็คืออ่าร้องไปที่เลขหนึ่งเนาะ
ลองหนึ่ง
อ่าร้องให้กันนั่นแหละคือแล้วที่จับคือใส่
อืม
อ่าเน้นอย่างระมัดระวังเด้อโยมเด้อ
<laughs> อ่าให้ให้
เดี๋ยวอยู่เหมือนกัน
ให้ระมัดระวัง
ที่ แม่นคือที่อาตมาย่านเพราะหยังเพราะวันเป็นมื้อวันพระ
โอ้
เอาวันพระนะวันที่สิบสามนี้พระใหญ่ด้วย
โอ้เป็นวันพระ
ให้แม่นให้ใจวิจารณญาณเด้อวันพระนี่อาจจะว่าอาจ้จะมีเบิ้ลนะ
โอ ฮะ
อาจจะมีเบิ้ล
อ๋อวันพระ
อืมแม่นให้ระมัดระวังเลยคืออาจจะเป็นอาจจะมีเบิ้ลอ่ะสิให้แนวทางละบัดนี้
ครับผม
อ่าสามนี่ก็สิจับคู่ให้เนาะ
ครับ
อ่าจับคู่ให้ไปที่อ่าอ่าสามสี่
อ๋อ
สามสี่
ครับ
สามแล้วก็สามห้า
อืมครับ
อ่าสามหก
ครับผม
อ่า แล้วก็สามเจ็ด
อืม โอ้สามไม่ไป
อ่ามันอาตมาคิดว่ามันยังอยู่
ฮะ
คิดว่ามันยังอยู่ก็เลย
อ่ะ
จับมือให้ก็คือเอาทีนี้ก็เป็นสามเจ็ดแล้วก็ อ่าเอาหนึ่งแปด
อ่ะ
หนึ่งแปด
ครับผม
อ่าแปดแล้วก็ เอา หนึ่งแปดก็หนึ่ง เอาหนึ่งหกนั่น
หนึ่งหก
หนึ่งหกแล้วก็เอาสี่ไปอีกตัว
หนึ่งสี่บอาจารย์
อ่าแมน
เอาหนึ่งสี่
อ่าซ้ำนี่ละ
อ่า
ตัวเด็ดวัดดวงชุด
อ่า
สามตัวนะวัดดวงเอา
เอา
เอาจับให้คุณโยม
ครับ
กันดูนะ
อ๋อ
เอา เป็นบาเอา
มีตัวเน้นไหมอาจารย์
ตัวเน้นเดี๋ยวคือคืออันนี้ให้แต่ว่าเอาเอาชุดสามตัวไปก่อน
อ๋อสามตัวด้วย มีชุดสามตัว
วัดดวง
อ๋อชุดวัดดวง
ชุดวัดดวงแต่ทีนี้
ครับ
เอาหกหนึ่งแปดไป หนึ่งแปด
หกหนึ่งแปด
อ่าชุดเดียวไปวัดดวงแล้วก็ สำหรับ ตัวที่เน้นเนาะ
ครับ
อาตมาเน้นไปที่สามหก
โอ้
สามหก
ครับ
อ่าไปที่สามหกแล้วก็ไปที่หนึ่งแปด
อ่า
ซ้ำนี่ล่ะคุณโยม
อ่า
อ่า ของหมดของมวลนี่ก็เป็นแนวทางเด้อคุณโยม
อ่าไปได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ แม่แม่แม่
ไปได้ทั้งบนทั้งล่างกลับด้วย
แม่กลับกลับตัวไปน้ำก็คือว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่จะ ใช้สติเด้อเรียนอย่างระมัดระวังเพราะว่าแนวทาง
อ่า
เอาดู เนาะ
ครับผม
อ่าก็ขอให้วันจันทร์นี่ก็ให้จันทร์ที่เบิกบานสลาน เอ่อมีความสดชื่นอีกอย่างนึงคือแบบว่ามีโชคมีลาภอีกเด้อคุณโยม
อืม
อ่านั่นล่ะเป็นจันทร์ที่มีความ ร่าเริงบันเทิงใจนะ
อ่า
คือที่รออยู่เอ่อ อ่าคันว่า อ่า อยากศรัทธาปูก็ชุดที่พูดให้ไปนี่ก็พยายามฟังแล้วก็กลับตัวนั่นเด้อ
ครับ อ่า
ถ้าคณะมันเข้ามาเดี๋ยวอย่ามาบอกว่า ปูบ่ได้อีกแล้วบ่ได้กะเอ่อปูบ่ได้อีกแล้วบ่ได้ตัด
อ่า ครับผม
อ่าจากนั้นก็จำมีเนาะคุณโยมเนาะ
อ๋อครับผม
อ่าเจริญพร
อ่าสาธุครับผม สาธุครับผม
ถ้าวันหนึ่ง
อ่า
หลวงพ่อว่า
อ่า
ฮะ
แคปหน้าจอครับผมเนาะสรุปให้ครับผมวิ่งสามได้เพียงเด้อ ฟันไปที่สามหกหนึ่งแปดสามตัวหกหนึ่งแปดครับ อ่าสำหรับชุดเต็มก็อย่าลืมพี่น้องให้ไปกลับพร้อมได้เพียงเด้อให้พิจารณาเบิ่งครับผมทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางเท่านั้นสวัสดีครับ